สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ เราจะมาดูวิธีการทำ ฟอร์มกอ ตัวนี้จะเป็นแมมเข็มเงินนะคะ แมมเข็มเงินเนี่ย เขาก็จะมีหนาม ที่แหลม หนามแหลมเหมือนเข็มเลยนะเนี่ย จับแล้วก็จะเจ็บๆต้องระวัง ตัวนี้ จะมีดอก สีชมพูเข้มเข้มจนถึงบานเย็นนะคะ แต่ของเราเนี่ย ยังไม่เคยออกดอก เคย เห็นดอกในเน็ต ตัวนี้พอดีเราเอามาทำฟอร์มกอก่อน ตัวฟอร์มกอเนี่ยอยู่ประมาณสัก ตัวนี้อยู่ประมาณ 8 เดือนถึง 10 เดือน ก็จะได้ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้ ตอนแรกเขาออกมาแค่นี้ ตัวใหญ่ๆเนี่ย ตอนนี้เขาก็ออกเพิ่มอีกเพื่อนๆดูเนี่ย ออกเพิ่มอีก ตัวนี้ที่เราทำเอาไว้ เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ทีนี้เราจะมาดูวิธีการทำกัน จะแนะนำเพื่อนๆก่อนว่า ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ตัดยอดมาจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง นี่เราก็ปลูกมาเอาหน่อที่ตัดยอดจาก ตัวแรกเนี่ยมาปลูกนี่ก็นานแล้ว แล้วเขาก็ออกหน่อใหม่ แต่เวลาออกหน่อใหม่เนี่ยเขาจะออกแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ถึง เป็นตัวที่เป็นเม็ดก็ ถ้าเราไม่ได้ ตัดเป็นฟอร์มกอเขาก็จะออกหน่อแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่เราว่าตัดเป็นฟอร์มกอเนี่ยก็จะได้หน่อเยอะกว่าแล้วก็สวย ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือตัวยอดจากตัวนี้ตัดมาเหมือนกันเนี่ย แต่จะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งว่าตัวที่เอามาตัด ทำฟอร์มกอเนี่ยนะคะ ควรจะ ให้หน่อเขาใหญ่สักหน่อยหนึ่ง ถ้าหน่อเขาใหญ่เนี่ย จากที่ประสบการณ์มานะคะ เคยเอาหน่อเล็กมาตัด แล้วเขาก็แตกหน่อได้น้อย แล้วหน่อก็ จะโตช้าเพราะเขา ไม่แข็งแรงมาก แต่ถ้าตัดหน่อเนี่ยหน่อที่มีความ เนี่ยกว้างประมาณเนี่ย4เนี่ยประมาณสัก4 เซน ตัวนี้3 เซน3 เซนตัวนี้อยู่ประมาณ3 เซนเนี่ย3 เซน4 เซนเนี่ยเอามาตัดหน่อเนี่ยลำต้นเขาประมาณเนี่ยเขาจะแตกได้ดี เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูวิธีการทำนะคะ ตัวนี้เราจะใช้มีดคัตเตอร์ ทุกครั้ง ที่เรา จะ ตัด หรือใช้มีด เราก็จะ แอลกอฮอล์ค่ะ เราก็ต้องเอามีดเนี่ย ทำความสะอาดโดยการเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ เป็นเบื้องต้นเลยนะคะ เพราะว่ากันไม่ให้ หน่อที่เราตัด ต้นที่เราตัดเนี่ยเน่า อีกตัวหนึ่งก็คือ ปูนแดง เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะทา แต่ เพื่อนๆจะไม่ทาก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เป็นหน้าฝนค่ะ เราก็จะทาดีกว่า จะช่วยได้เยอะค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครไม่มีเนี่ย เอาไว้จับ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์พับอย่างเงี้ยเลยให้หนาๆนิดนึงเนี่ย หนาๆนิดนึง แล้วเพื่อนก็ จับ เดี๋ยวเราจะตัด ให้ดูนะคะ ถ้าใครมีถุงมือก็ใช้ถุงมือได้ เราจะตัดขึ้นมาประมาณสักเนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย ให้ ข้างบนเหลือมากกว่าครึ่งนิดนึง ก็คือเว้นจากโคนขึ้นมาประมาณสัก1 นิ้วกว่าๆ1 นิ้วกว่าๆอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดอันนี้วางไว้ได้เลย เราจะตัดให้ดู2ต้นนะคะ ต้นเนี้ย ถ้าในลักษณะที่เขามีหน่อแบบนี้แบบนี้เนี่ย ช่วงเนี้ยเราก็จะเว้นตัดให้มันเกิน หน่อขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้ เพื่อนก็จับได้เลย ช่วงนี้เราก็จะเว้นไว้ กะดูค่ะ นี่ตัดตรงนี้ เนี่ยค่ะ ให้หน่อเขายังอยู่ แล้วส่วนช่วงนี้เนี่ย ก็ยังมีความยาวอยู่พอประมาณ วิธีตัดยังไงก็ต้องเว้นช่วงนี้ให้มีความยาวพอประมาณนะคะ ตัวนี้จะสั้นกว่านี้หน่อยก็ได้ แต่เป็นเพราะว่าตัวนี้มีหน่อเราก็เลยเสียดาย ก็เลยขยับสูงขึ้นมานิดนึง จริงๆก็ควรจะลงไปอีกสักนิดนึง ประมาณนี้ เมื่อเสร็จได้อย่างนี้แล้ว เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาปูนแดงเนี่ยค่ะ ถ้าปูนแดงแห้งก็เอาน้ำใส่สักหน่อยหนึ่ง ป้าย ทาไปได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนในอากาศเนี่ย จะมีความชื้น แต่งวดที่แล้วเราทำเนี่ยไม่ได้ทาปูนแดงนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ทาดีกว่า ทาทั้งสองอันเลยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นอันเสร็จวิธีการทำฟอร์มกอ ตัวที่เราตัดแล้วสองตัวเนี้ย เพื่อนๆก็นำไปวางไว้ในโรงเรือน หรือวางไว้ในที่ร่ม ตัวเนี้ยถ้าเราวางไว้ ประมาณสัก2อาทิตย์ 2อาทิตย์แล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีรากออกมา แต่ถ้าเราจะไม่รอให้รากออกมาถึง2อาทิตย์ก็ได้ วางทิ้งไว้ประมาณสัก10วัน 10วันก็คือดูให้แผลเขาว่าตรงเนี้ยแห้งดี แห้งแล้วเราก็นำไป ชำ ก็คือไปปลูกชำไว้ก่อนได้เลย คลิปนี้เราก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ